ถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเรา หลายคนคงตอบว่า พ่อแม่ คนรัก เพื่อน สัตว์เลี้ยง งาน หรือเงิน เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ล้วนตอบคำถามคล้ายๆกัน แต่ไม่น่าเชื่อว่าต้องใช้เวลานานมากกว่าจะพูดถึงตัวเอง ทั้งที่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือตัวเรา เพราะถ้าไม่มีเรา สิ่งที่เหลือก็ไม่อาจมีความหมาย ไม่ว่าจะมีมูลค่าและความสำคัญมากเท่าใดก็ตาม หนังสือเล่มนี้ชักชวนให้ทุกคนกลับมาดูแลตัวเองอีกครั้ง โดยเห็นคุณค่าและความสำคัญของตัวเอง เพื่อรับมือกับโลกที่แสนวุ่นวายและท้าทาย เมื่อเราดูแลตัวเองได้ดี เราจะมีแรงไปดูแลคนอื่น และสังคมในสเต็ปต่อไป แต่ขั้นแรกเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อน ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ จากหนังสือ Take Care of Yourself ดูแลตัวเองดีๆนะ